สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะเราก็จะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาสุขภาพที่เกิดจากการสูบบุหรี่ค่ะ การสูบบุหรี่เนี่ย เวลาที่เราพูดถึงเราก็อาจจะมองว่า รู้มาเยอะแล้ว รู้อยู่ว่าไม่ดีนะคะ แต่รู้แล้วเลิกได้ไหมคะ รู้แล้วไม่ไปข้องแวะกับมันได้ไหมคะ อันนี้เป็นประเด็นนะคะ เป็นประเด็นที่ถามว่าเราในฐานะ เยาวชน เราในฐานะกำลัง ที่จะเป็น หัวเรี่ยวหัวแรงของครอบครัว เรากำลังจะมีอนาคตที่ดี พวกเราเนี่ยพาตัวเองให้อยู่ห่างไกลจากยาสูบทั้งหลายทั้งปวงหรือยังคะ คำว่าบุหรี่เนี่ยไม่ได้หมายถึง ลักษณะของบุหรี่ที่สูบโดยทั่วไปเพียงอย่างเดียว แต่หมายถึงอะไรก็ตามที่นิสิตจุดไฟ เผาเบิร์นเพื่อที่จะเสพกลิ่นของมันนะคะ เราไม่ต้องพูดชื่อของมัน นะ แต่เราหวังว่าการเรียนการสอน ในหัวข้อนี้จะทำให้พวกเราเข้าใจมากขึ้นถึงพยานถึงอันตรายนะคะ ที่เกิดจากการ ใช้ สาร ระเหยต่างๆนะคะ เราควรเองจะต้องพาตัวเองให้อยู่ห่างไกลจากสิ่งพวกนี้นะคะ ไม่มีประโยชน์เลยที่เราจะเผาปอดของตัวเอง นะคะ ปอดเราต้องทำการฟอกอากาศ นะคะ ปอดเราเนี่ยก็ต้องต่อสู้กับ PM 2.5 อยู่แล้วนะคะ เรายังพยายามสูบแก๊สพิษเข้าไปเพื่อที่จะเผาปอดตัวเอง นะคะ ซึ่ง ท้ายที่สุดแล้วนะคะ โรคมะเร็งปอดจะเป็นโรคอันยิ่งใหญ่ ของคนที่ ใช้สารระเหย ใช้การสูบทั้งหลายอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ แล้วปลายทางของคนเป็นมะเร็งปอดก็คือต้องเสียชีวิตแน่นอน นะคะ ดังนั้นก็ขอฝากเตือนไว้ว่าเลี่ยงได้เลี่ยงนะคะ อยู่ให้ห่างไกลจาก สารหอมระเหยต่างๆนะคะ อยู่ให้ห่างไกลจากสารเสพติด นะคะ ที่ใช้การสูดดมทั้งหลายนะคะ ต่อมาเป็นเรื่องของ สารที่เรา จะใช้ในการชงการดื่ม นะคะ แน่นอนหนีไม่พ้นพวกยาเสพติดนะคะ แล้วก็แอลกอฮอล์ทั้งหลาย สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากพวกเราไว้ก็คือว่า <coughs> โทษค่ะ เราเองเนี่ย กำลังจะเป็นปัญญาชนแล้วนะคะ เรากำลังจะเป็นผู้ที่ได้รับการศึกษาดีนะคะ การติดสารเสพติดจำพวกแอลกอฮอล์เกิดขึ้นได้ นะคะ เราอย่าได้ประมาทคิดว่า เอ้ย วันละแก้ว วันละขวด พอกลุ่มกลุ่มกริมกริม พอได้มีความสนุกครื้นเครง อย่าคิดอย่างนั้นค่ะ เพราะเมื่อมันติดแล้ว มันติดเลยนะคะ แล้วจะนำมาซึ่งผลเสียต่อสุขภาพ เมื่อใดก็ตามที่เรามีสุขภาพกายที่ไม่ดี สุขภาพใจเราจะไม่ดีไปด้วย นะคะ แล้วนั่นจะทำให้เรา ลดทอนโอกาสดีๆในชีวิตของเราไปโดยที่ไม่มีเหตุอันจำเป็น นะคะ การเข้าสังคมไม่จำเป็นจะต้องโชว์การดื่ม เสมอไป นะคะ การเมามายแล้วไม่สามารถครองสติได้เป็นอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินของตัวเอง นิสิตอาจจะ เกิดเหตุนะคะ ที่การเมาสุรา ทำให้เราต้องสูญเสียอวัยวะบางอย่างของร่างกาย หรือทำให้ผู้อื่นเสียชีวิต นะคะ ดังนั้น อาจารย์จึงใช้โอกาสนี้ในการที่จะสื่อสารกับพวกเรา พาตัวเองให้ห่างจากสารเสพติดทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นสารเสพติด ผ่านการสูดดม ผ่านการเผาไหม้นะคะ ดมกลิ่น นะคะ ผ่านการชง นะคะ ผ่านการชง ผ่านการดื่ม นะคะ ไม่เป็นสิ่งที่ดีเลยนะคะ อันตรายต่อสุขภาพกายสุขภาพใจ นะคะ รวมไปจนถึง โอกาสการ เกิด โรค การติดโรค HIV และ AIDS นะคะ ดังนั้นสิ่งที่เราควรจะระวังให้มากคือเรากำลังจะทำลายความผาสุกของชีวิตเรา ด้วยการไม่ป้องกันนะคะ ในอดีตเนี่ยเมื่อประมาณสัก 20 กว่าปีที่แล้ว HIV หรือ AIDS เนี่ยยังเป็นโรคที่ อันตรายมากๆนะคะ ผู้คนทั้งโลกตื่นกลัว นะ แต่เมื่อเราได้รู้จักมันมากพอ เราก็พบว่าเราสามารถป้องกันได้ นะคะ ถ้าหากว่าเราจะไปมีเพศสัมพันธ์กับผู้อื่นที่ไม่ใช่ คู่รักคู่นอนของเราประจำ เราก็จำเป็นจะต้องใช้ถุงยางอนามัยนะคะ รู้จักป้องกันตัวเองให้ปลอดภัยจากโรคติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์ เพราะเมื่อเป็นแล้ว มันอันตราย นะคะ แล้วก็จะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของพวกเราบกพร่อง ซึ่งอยากจะเตือนนะคะ ใช้โอกาสนี้ในการเตือนเหมือนลูกเหมือนหลานว่า ให้ระวังให้มากนะคะ เราไม่จำเป็นต้องพาตัวเองไปพิสูจน์ใดๆ นะคะ ไม่จำเป็นต้องพาตัวเองไปเพิ่มความเสี่ยง กับร่างกายชีวิตและทรัพย์สินอย่างไม่จำเป็นเลยนะคะ ฝากไว้ให้คิดค่ะ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ